สิ่งที่เป็นบุญที่ใหญ่ที่สุดนะไม่ใช่ทานไม่ใช่ศีลไม่ใช่สมาธิสิ่งที่เป็นบุญใหญ่ที่สุดคือปัญญานะทำทานรักษาศีลทำสมาธิม่จะทำให้เราไปเกิดในภพภูมิที่ดีมีความสุขแต่การเจริญปัญญานยะจะพาเราข้ามภพข้ามชาติได้พ้นทุกข์นะวันก่อนหลวงพ่อจึงถามวนาะพวกเราลงวัดใจเราเองสิ ที่เรามาปฏิบัติเนี่ยเราอยากมีความสุขหรืออยากพ้นทุกข์คนส่วนใหญ่อยากมีความสุขนะนั่งสมาธิก็อยากมีความสุขทําทานก็อยากมีความสุขถือศีลก็อยากมีความสุขคนที่อยากพ้นทุกข์มีน้อยคนที่อยากพ้นทุกข์ก็คือพวกมีปัญญาแก่กล้านะเห็นเลยในโลกเนี้ยนะถึงเราร่ำรวยแค่ไหน,นะเราก็หนีความทุกข์ไม่พ้น ถึงเรามีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โตแค่ไหนเราก็หนีความทุกข์ไม่พ้นนะนั้นสิ่งที่บัณฑิตทั้งหลายปรารถนานี่ไม่ใช่ความสุขแต่ปรารถนาความพ้นทุกขนะ์อะไรเป็นทุกขนะ์ลนะ่ะกายนี้มันทุกข์ใจนี้มันทุกขนะ์ทำไมจิตใจมันทุกข์ขึ้นมาได้เพราะมันมีความอยากนะทำไมมันถึงมีความอยากเกิดขึ้นเพราะมันไม่เห็นความจริง เม่อโลกนี้ไม่มีอะไรยั่ง HS ยืนเลยโลกนี้ไม่มีอะไรน่ายึดถือนอกจากทุกข์โลกนี้มีแต่ทุกข์ไม่มีอะไรหรอกเนี่ยถ้าปัญญาแก่กล้าอย่างนี้นะในโลกนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ในโลกนี้ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ในโลกนี้ไม่มีอะไรดับไปนอกจากทุกข์จิตที่เห็นถึงขนาดนี้นะมันจะออกจากโลกจะพ้นจากโลกนะภาวนาไปเรื like ่อยๆนะถึงวันหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ถึงที่หลวงพ่อบอกนี่แหละ แล้วพอถึงสภาวะอันนั้นเเราจะพบความแปลกใหม่ในจิตใจซึ่งเราไม่เคยพบเคยเห็นนะตรงที่ที่จิตเราคลายออกจากโลกแล้วเนะี่ยมันจะเห็นโลกทั้งหลายนะเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่ไหลผ่านมาแล้วผ่านไปตลอดเวลาเหมือนน้ําไหลผ่านไปเรื่อยๆนะถ้าสมัยก่อนจีนยังไม่สร้างเขื่อนนะก็เหมือนแม่น้าโของอะไหลไปเรื่อยๆไหลไปทั้งปีอะนะ อันนี้พอมีเขื่อนกั้นเลยเปรียบแม่น้ำโขงไม่ได้ละบางทีก็แห้งแนวโลกนะไม่เป็นแค่ปรากฏการที่ไหลผ่านไปเรื่อยๆไม่เคยหยุดนิ่งเลยปรากฏการอันนี้ไม่มีจุดตั้งต้นไม่มีที่สิ้นสุดไหลไหลไหผ่านไปเรื่อย